สบายดี สวัสดีกันเมื่อทุกคน วันนี้ก็พบกับช่องของดรีมด้าสาวน้อยล้องชานเนาะทุกคน วันนี้ทุกคนน้องดรีมสิพาทุกคนเนาะมาเบิ่งพ่อแล้วอัปเดตอันหลังคาเฮือนเนาะเพราะว่าวันนี้ทุกคนพ่อแล้วจะทำหลังคาบ้าน นี่ ตอนนี้ก็เอาไม้ขึ้นไปแล้ว เอาไม้ขึ้นไปแล้วมันแล้วก็เอาขอลงไปพ่อขอไปนึ่งแล้วเนาะพ่อเนาะลงไปเจอ
สบายดีทุกคน
เขาไม่ให้ขึ้นไปใส่บ่
<laughs> โอ้ยมันอยู่มันเนี่ยอยู่นี่ยังตกยังฝนตกแดงมื่นเลย
ถนัดในการกินนะ
สบายดีเด้อทุกคนสบายดี
อู้
มื้อนี้ อัน ตอกไม้อันนั้นตอกไม้ อันนี้ไม้สียัวเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
ด้วย
อันนี้ไม้ข้าวนี่ กำลังสิใช้ไม้ข้าวแหกอยู่
แม่นไม้พอแล้วอันไปสร้างมาแล้วคุณมาส่งมือเลยก็พอ
คือวันพระ
มือพหัสเนาะเพิ่นมาส่ง
ตัวนี้เพิ่นอันพ่อซื้อแต่ดนอันนี้นะ
โดยเวลาอันนี้พอแล้วซื้อตั้งแต่โดนแล้วก็
อันนี้
อันรุ่นนี้พอแล้วซื้อ
ไม่เอาใหญ่นี่ หากว่าซื้อมา
แม่นแล้วทุกคน
ไม่น้อยไม่ข้าวนี่ซื้อมาแต่ดนแต่ว่าที่จริงก็ เพิ่นธรรมดาเพิ่นจะเอาไม้นะฮะนะ10
ด้วย
แต่ว่าตัวนี้เป็นไม้48
8
บางอันเป็นไม้37
โอ้
ใส่อันนี้เอาที่หน่อยนึงใส่สีนัวเอาที่หน่อยนึง
โอ้ใส่ที่เลยวะ
ใส่เอาที่หน่อยนึงแต่ว่าไม้อันน่ะ ส่วนว่าไม้ข้าวเฮาใหญ่หั้นนะไม้น่ะ
ด้วย
5 หน้า10หั้นนะเขาจะใส่ห้างก็ได้เพราะว่ามันแข็งเด้ แต่ว่าไม้อันข้าวเขามันน้อยมันบางเขาก็ใส่
น้อยบางเนาะ
ใส่ข้าวใส่สีนัวเอาที่
ไม้สิเป็นลักษณะอันนี้นะ อ่อนๆเอ้ย
ขอซาวเซนเนาะ
ต้องดีบครั้งคนเข้าเมียนแล้วก็มาทายพอแล้วมึงเฮ็ดทุนขัว
แต่ที่ตามน้ำกันทุกคนเอ้ยพอแล้วกับบ่ค่อยได้บ่ถนัดปานใดแต่ว่าค่อยเฮ็ดไป
พ่อไม้ตัวพ่อสั่งมาใหม่อันเท่าไหร่ก่อน
ถือเท่าไหร่เนาะถือ900,000ปลายแหละ
900,000ปลาย ป้า ทางเงินบาทที่ตกอยู่เท่าไหร่วะเนาะ
ประมาณ2,000ปลาย
2,000ปลายเนาะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวทุกคนให้พ่อแล้ว อันแทกแล้วก็ใส่ไม้แล้วมันตอนพ่อแล้วใส่หลังเอากระเบื้องขึ้นตรงนี้สิไทยให้เบื้องอีกแล้วทุกคนเนาะ
นี่แหละยังกำลังแทกอยู่
แม่กำลังแทกกำลังกะอะไรเงี้ยกำลังอู้ได้เดี๋ยวมึงพี่ก่อน เฮ้ยทุกคนน้องนี่เห็นอีอย่างบางอย่าง เฮ้ยพ่อมีหางต่อ
ยังต่อ
หางต่อ พ่อ ตรงนี้นะหางต่อ
โอ้มันบ่มีโตแล้วติ
บุมีแล้วป้าให้เลยวะแล้วพ่อเชียงเขียวออก
เออบ่มีบ่เป็นหยังดอก
ปะไว้เขาว่ากันผีไงดูได้ยินวะ เดี๋ยวป้าให้แหละห้ามออกเลยถึงยานด้วยผี ทุกคนแบบวันนี้โคตรโชคดีเลย มาดูพ่อแล้ว แล้วก็เจอรังต่อ ดีนะไม่ใช่รังผึ้ง ไม่งั้นไปเอาน้ำผึ้งมากินแล้ว <laughs> ไปทุกคน ฉันไปเบิ่งแต่ละระยะ ระยะ ระยะเลยเนาะ
เออ นั่งลง เออ นั่งลงเลย
นี่ทุกคน
ลูกเพลงดีก่อน
ดี ทุกคน น้องดาเจ็บเท่าใด น้องดาก็ดีหน่อยนึงแล้ว น้องดาอยากขึ้นมาแฮง น้องดาก็เลยตัดสินใจขึ้นมา
น้องดีมขาสั่นดึกๆ มา มา
ทำดีได้
ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องดีม อย่าให้ตกเด้อ
ทุกคน
เบิ่งกล้อง นี่ มีจักไม้จักเหล็กเนาะ
ทุกคน อาการน้องดากะไคหน่อยนึงละ พอแต่ยังเจ็บบาดแผลหน่อยนึง
แม่น
ไข้น้องดากะดีหน่อยนึงแล้วนะทุกคน ยาหันมื้อหนึ่ง แต่ทำอิดเนาะทุกคน หมอเฮอกินแต่สอง เพิ่นเอิ้นว่าเด้อวะ 2 เม็ด หมอเฮอสั่งให้กินแต่ 2 เม็ด หมอเวิร์นจัดเข้าไปอีก 3 เม็ด
โอ้โห
มาเลย
โอ้ น้องดีเฮ็ดหยังอยู่ลุ่มพ่อ ดีกินพ่อ
นี่ทุกคน มาแล้ว
มาแล้ววะ
โดย
ดีได้กินให้พ่อให้เอ้ยกิน
ย่าน่ะ แม่บอกว่าให้ดีจังขึ้นไป
เบิ่งทุกคนมาเบิ่ง
เฮ็ดจะว่ายังไปอยู่
ยังไปยังเฮ็ดหยังอยู่เนาะ
แม่น
พ่อลูกไก่ของโมเนี่ย
เอ้ยรีบไต่มาพี่แม่
โอ้
บ่ไปลูกนะ บ่มีไม้
ดูท่าเธอ
ลูกว่าเดี๋ยวว่าพ่อบ่มีลูกชาย ลูกก็มาช่วย
เนี่ยว่าพ่อบ่มีลูกชายเนาะ ลูกก็ไปดิมก็มาช่วย
เออ แม่ก็ดี แม่ว่ากับพ่อ
ช่วยก็ดี ก็จังช่วยตัวยังบ่ดีเทื่อ
อย่ามา โอ้ ฝนตกปานนี้บ่เฮอไปเก็บหอยบ่เนาะ
ฮะ ฝนตกอีกเหรอวะ เออ อุ้ย ฝนเริ่มตกอีกแล้ว เสียงก็เริ่ม
ไอ้ดีมเกียมเบิ่งน้องโดดลงนี้เด้อ ถ้าฝนตก
ตอนนี้ทุกคนกำลังจะสาดไม้เนาะ
แม่น ไอ้ดีมเพิ่นน้องไต่ขึ้นไปพุ้นน่ะวะ
แทกไว้เนี่ย
ไม่เป็นไร
ไอ้ดีม
แทกไว้เนี่ย จะวางข้าว จะวางกระเบื้อง
แม่นแล้วทุกคน
พ่อบ่ขึ้นแนวเด้อ
พ่อ เบิ่งอัน เบิ่งขึ้นมา เบิ่งสีกระเบื้องพอตัวนี้นะ
<laughs>
สีหมด
ฮู้แล้วเด้ พ่อขึ้นทางเด้อ นี่
พ่อขึ้นทางไหน
ทางเด้อก็ได้ พอแต่ขึ้นฮอดไว
ก็พอ
แม่น
เดี๋ยวพอแล้ว
อันนี้พ่อยังบ่ตอกเนาะ ถ้าตอกนี่น้องไต่ไป ไอ้ดีมันจื้อได้บ่
เออ ปีนเอาคุก
ทุกคนวันนี้ปีนเอามาคุก
สังกะสีพ่อจนบุ้มหมด
แม่น บางอันก็เป็นหูโจ้งโป้ง
ทีนี้พ่อสิได้อันแก่มาตัดแล้ว
ไอ้ดีมตอนนั้นนะ ตอนนั้น ตอนพ่อเป็นไข้หั้นนะ เป็นไง
ตายยากกว่านี้
มีแต่สร้างเนาะ
โดยมีแต่สร้างสร้างสร้าง
ลงไปเอาไม้ยืนไหมพ่อ
ดีนะพอนะอันมีแต่เน้นมีกำลังว่าสิเน้นลง
เอาลงไปซะไม้ยืนมาก็แล้ว
ดีลูกจ้อยกันไหมลูกตุ้ยกันไหมลูกตุ๊กนะ
นี่ลงไปเอาไม้ยืนขึ้นมาซะ
ไปซะไอดิมไปไปไป ไปซะ
ไม่ ยื่นขึ้นมาบ่ มันทุกคนต้องดีสิลง
แต่พ่อไม่มีเล็กไว้ลุ่ม
พ่อ อุ้ยไอดิมจะจับไม้ตัวนี้ไหมพ่อก็บตอกไม้อันนี้คือลูกพอดีใจเนาะลูกเคยเห็นอันนี้ไอดิม
นี่ได้ตอบ อย่าไปดีดิมันตก
เธอก็สูงนะแต่ซันนี่
พูดตีน
ไอดิมไอดิมเธอก็สูงนะแต่ซันนี่คิดง้อตอนลงเพราะสันเตี้ย
สันสูง
สวยบ่ได้
ช่วยยังบ่ได้
ทุกคนแม่น้องด้าลงน้องด้าสิบโดดลงโต๊ะหันเลยบ่
ก็บ่ลงมาทางคันใด
ลาดแจ๊กเลยแหละ
มันก็สลัด
สลัดกันตาเนอะทุกคนเนาะมึงพอแล้ว สิลงวะหัน
อ๋อจะเอาหักไม้ทำไอ้ดี เอา
บอมบะดะบัมบัมบัม
ไปทางคุณวะ
ดีมสิได้เลิศ
บัมบะดะบัมบัมบัม
ของขา <laughs> ตาคนทุกคน
บอมบะดะบัมบัมบัมเพลงอย่างวะ
ของถึงซื้อ
อย่าไปดู
ถ้าตกแล้วนี่ก็มีแต่ยำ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  <laughs> เธอก็อย่าสุกสันนะ มาสันตกนะ ทุกคนนึงดาสูงก็ไม่เวิร์นอีกนึงดาปัน ยักษ์เลย เกือบสูงเท่าต้นมะฮุง
บัวสิสูงกันหรือเปล่า
เออทุกคนบ้านนี้น้องดาสูงกว่าไอดีมอีก
เฮ้ยเฮ็ดอะไรนี่นะ อันนี้ไหมนี่วะ
เอา ให้ยื่นมันเออ
กินจะมีหลายพวก
นี่แหละเป็นแกง
ทุกคนช่วงน้องดาเป็นไข้นี่แม่เวิร์นซื้อมี่มาให้เลย
มามาสิ
แล้วน้องดากาบางทีก็ไม่อยากกินข้าว โมเมนต์บ่ยาก
ให้เอาไว้ดีไปเลย
นี่ทุกคน โมเมนต์บ่ยากเลยทุกคน
ให้เอาคน
อัน
ขี้แหก
พอแล้วบอกว่ากินในหนึ่งก็พอ อันป้อนไปน้องดาว่าพอแล้วสองคำเอาอีกเอาอีกคำหนึ่ง อันพอแล้วอีกคำหนึ่งคำสุดท้ายท้ายสุดแล้ว <laughs> น้องดาก็สลบเป็ด <laughs> นี่สภาพคนอยู่ข้างล่างจ้ะ
พอลูกโดดจับอย่างใดนี่นะ อีกหน่อยนึง
เออ มาถึง อีกได้นึง
แล้วลูกพยายามพูดให้ไม่ถูกกองไม้ตัวนั้น
ไอ้แดงๆนี่วะ
นี่
ขนาดไม่ได้เลือกนี่เขาเลือกไม่กินแดงไม่กินเขียวด้วย
ไม้แดงมันจีเบากันตี้
เสียงปักมือลูกเลย
เออเซียนยึเซียนไม้นี่แหละเคยปักมือน้องแล้วก็ดีม
พอไว้ไว้ไว้
ทุกคนภาพแล้วนี่ หาเบิ่งได้ยากเด้อไอ้ดีมหาไม้บักใหญ่ๆ โซก้ามให้เบิ่งแน่ มีซิกแพคบ่หาไม้เมื่อกี้นี่
ไม่มี
มีแต่กระดูก
มีแต่ความหุ่นดี
มาอีกสองอัน
ทุกคนไอ้ดีมกินข้าวหลายไปอย่างไอ้ดีมคือบ่อ้วน
เดี๋ยวสิบ่อ้วน
ทำไมเธอผอมอย่างนั้น
ผอมตรงไหน
เธอผอม มาก แต่ว่าฉันกินข้าวน้อยหนึ่งฉันก็ยังอ้วนอยู่ อย่างวะ
โอ้โหพ่อบ่ยันไม้ไหลเนาะลูกเราบ่ฮอดทีเดียว
โหน้องดาแล้วงงๆข้าวตัวเป็นไข่นี่กินแต่ต้มมี่ก็ยัง <coughs> อ้วนกว่าเก่า
พ่อ เอาอีกบ่
ขึ้นมาไอ้ดีมขึ้นมาขึ้นมา
ทำละลงละพ่อกับลงละ
โดยแล้วลงมา
อีพ่อมาตอกก่อนนะ
อื่นไม่ให้ต่อ
โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาอันมือที่สองเนาะน้องดีมก็สิเอากระเบื้องหันมาย้ายไว้แถวฝานี่เพื่อแบบอันยืดให้พ่อให้ง่ายเนาะเดี๋ยวน้องดีมจะเอาบนให้ นี่ ดีสิฝาอันนี้เลย เรียนไว้ค่ะฝา มันอยู่สีแดงเป็นจุดจุดจุดเลยเนาะ อุ๊ เกือบล้ม แผ่นที่สองเนาะ มีเสียไว้บนเก่าเลย ทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้น้องดรีมยกอันนั้นเนาะ ไปเป็นแถว เป็นแถว เป็นแถว เป็นจุด เป็นจุด ห้าจุด ห้าจุด แล้วน้องดรีมสิเอาอันกระเบื้องนะทุกคน ไว้เป็นจุดเป็นจุด แล้วนั้นพ่อแลวไปกินข้าวมาแล้วล่ะ ขึ้นไปน้องดรีมค่อยแบบยื่น ยื่น ยื่นให้พ่อแลว แล้วก็พ่อแลวก็ทำการใส่เนาะทุกคนเนาะ จักแผ่นหนึ่ง <laughs> เพราะทุกคนก็แบบแผ่นแบบหนัก เดี๋ยวน้องดรีมขนเป็นจุดเป็นจุด แล้วน้องดรีมสิถ่ายให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้น้องดรีมได้ <laughs> เอากระเบื้องมาเป็นจำนวนหนึ่งแล้วเนาะ อยู่นี่สิอยู่ 40 แผ่น น้องดรีมวางไปสี่จุดเนาะ แล้วพอแล้วอันแปลงหลังคาแล้ว น้องดรีมก็สิยื่นให้พ่อ ยื่นอันกระเบื้องเนาะ ให้พ่อเฮ็ด นี่แดดเริ่มออกแล้ว <laughs> กะโหล เอ้ย กระเบื้องหั้นนี่ น้องดรีมขนออกมา เดี๋ยวน้องดรีมสิขนมาอีกเนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคน ตอนนี้พ่อแลวปูไปปูมาแล้วงง
มุงไปมุงมาแล้วมันคือว่าบ่เข้า
บ่เข้ากันเนาะเนาะ
โอ้โห แต่ค่าแผ่นพ่อจับอยู่นี่นะ
ตัวแผ่นพ่อจับหั่นหวา เออ พ่อ ตอนลุกยกกันแผ่นนี่มาก็ว่า คือว่ามีแผ่นใหญ่แผ่นน้อยแหละ
อ๋อ มันก็เท่ากันเป็นเลย
จักได้ลุกมาประสานใส่กันก็ใส่กันบ่ได้
50 เซน
แผ่นใหญ่แผ่นน้อยแบบ
มามันเลือกอยู่แต่ว่ามาห้อนมัน
บ่ตรงปกว่ะ
มันเป็นไม้
จักเด้ นี่ทุกคน ปูก็สิแล้วแล้ว ฝนตกก็บ่ถืกแล้วบัดนี้นะ <laughs> ค่ะทุกคน อันนี้มันมื้อที่ 3 เนาะ ที่เฮ็ดอันแม่นบ่พ่อ ที่ 3 เลยเนาะ มื้อนี้นะฝนตก น้องดีมบ่มีน้ำมันไปโฮงเฮียนก็เลยมาช่วยพ่อ <laughs> มาช่วยพ่ออีก น้องด้าเป็นคนแบกกระเบื้องมานี่นะ นี่ทุกคน ตื่นมาเช้าๆ เลยเนาะ ฝนก็ตก แม่เบิร์นแต่งกิน น้องดีมนึ่งข้าวค้างเมี้ยน
สบายดี สบายดีทุก
อีกเทื่อนึง
ก็อยู่บ่ออก
<laughs> หนาว พอแล้วตากฝนเมื่อกี้เนาะ
เทื่อนึงทุกคนเลย
เมื่อกี้แล้วฝนแฮงก็นี่ อันฟ้าฮ้องน้องดีมบ่กล้าถ่าย เลยมาถ่ายตอนฟ้ายังบ่ฮ้อง
งานหนักเลย
มื้อวานน้องดีม <laughs> โอ้ แตกเด้อ
หนาวแล้วล่ะ
หนาวเด้อ ฝนไปอยู่
<laughs> เทื่อนี้ฮ่มเลยทุกคน ฮ่มเลย ขนาดยังเป็นป่องอยู่ กางกันฮ่มอยู่ไหนนี่ทางกลาง
ข้างหน้าละ นี่เลย นี่เลย รับ
มื้อนี้บ่มีน้ำมันละ ไอ้ด้า ไอ้ดี้ ไอ้ด้า ไอ้ดีม เป็นตะควยเฝ้าเฮือนละมื้อนี้ <laughs> บ่ได้ไปโฮงเฮียน
มันค่ะ ที่เมืองล้องชาน
แม่น
ได้ไป
ก็หลายคนได้ไปอยู่บ้านเฮา เพราะว่าเขาก็มีรถไฟฟ้า รถถีบไฟฟ้า
ไอ้กิ๊ก อัน เอามาเมื่อกี้ว่า มื้ออื่นบ่ได้ไปโฮงเฮียนแท้ น้ำมันบ่มี ไอ้กิ๊กว่า โอ้ เฮานี่ได้ไปได้เนาะ เฮามีรถไฟฟ้า
ฟ้ามันตกแฮงก็ไปบ่ได้เพราะว่า
เอ้า จังได๋ ตอนนี้ก็หายจักโมงหนึ่ง นี่จังได๋ นี่ฝนเริ่มเซาแล้ว เขาค่อยออกไป ตอนนี้ก็ยังบ่ฮอดอัน 8 ซ้ำ พ่อเขาว่ามีหม้อไฟฟ้านะอยู่หั่นนะ ถ้าน้ำมันบ่ถืกแล้วมันก็บ่เป็นหยัง บ่อนอื่นถืกบ่เป็นหยังหั้นนะ แต่มันมีหม้อไฟฟ้าตัวหนึ่ง
แบบว่าเฮาอัน เอาแนวอัน
มาปก
ปกใส่หัว เอาถุงยาง เอาหยังพันใส่เนาะ
โดย เอาแพเอาหยังไปปก
เอาอีกอะไร มันน่ะ แน่ใส่กระทะเลย
ย่านแต่อันเดียว ย่านมันบ่กุ้มโดน
ฮะ
ว่าพ่อย่านแต่มันบ่กุ้มโดน
บ่ แต่อันเท้า อันเจ้าถืกของแท้มันก็กุ้มโดน มันต้องมีของแท้ของปลอมสลับกันหั้นนะเนาะพ่อเนาะ ของก๊อปบ่ของปลอม
ไปหาที่จับแต่ไปหาม ไม่ตาเลือก
นี่ทุกคน ปูมาได้ระยะหนึ่งครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งยังบ่ได้ เมืองบ่ได้ใส่กระเบื้อง เอาไม้นี่พอเบาลงวะ
ฮะเออปลา ปลาเป็นห้อง
ห้องยัง
เออปลาเป็นแบบพ่ออยากเหยียบอยากหยัง
โอ้
มันจะเอาลงกันอยู่แล้ว
อู้ปลาแมบ พ่อไอ้ต้นดอกไฟพ่อเนาะ <laughs> ตากฝนเลย
หึ
เบิ่งดอกไฟพ่อนะ
เออส่ง
<laughs>
เขาบ่เสียไฟก็บ่เป็นหยังครับ
ฮะ
ว่าเขาบ่ได้เสียไฟมันบ่เป็นหยังเด้
ควรแต่ว่า
เออเหยียบมัน เหยียบเพื่อไปแปลงคอมันก็ขอมันพอดี นี่อย่างนี้เลยอะเอาที่นั่งมาก่อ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 ปูนมาก่อก่อ
อืม
เพราะว่า สามแผ่นนี่นะบ่เข้ากันมันก็กรอกกรอกกรอก
สามแผ่นเนาะบ่เข้ากันนะ พอแล้วจะขึ้นได้ไหมทุกคน อึดอึดอึด โอ้ เสียงกระเบื้อง พอแล้วชู่ชู่
จะนั่งบนแตกวะ
แปงแปงแปง เกมยืนเกมยื่นกระเบื้องให้พ่อ ไป
อืม
พอแล้วขึ้นไปได้อย่างสำเร็จ
ท้องลงมาก่อนแล้วฝนตกแหงจ้ะ ฝนสั่งแล้วค่อยต่อเลย
เวลาลุก
เนี่ย
ยากลุกลุกไป
โอ้
อะไรอย่างมันพอดี พอดีกู
นี่แถวนี้จะเป็นหน้าต่างนะคะทุกคน
เรียน
นะ
ที่เย็นหาน้ำแข็งมันไว้ไว้หาใส่มือถือ
เออก็ข้ามคืน
น่าจะอย่างที่ไม่ว่า
ลีนติด
เนี่ย
นี่คือจะสร้างไว้พอป่าน
ว่าโอเคทุกคนนี่จะเป็นมือที่สี่ที่ห้าเนาะที่เฮ็ดกระเบื้อง ตอนนี้ก็อันใกล้สิหลังคา อันที่เฮียมที่เป็นที่เฮียมหอยเนาะทุกคนนี่ เหลือแต่ป้องเดียวพอแล้วอยู่หัน
สบายดีทุกคนสบายดี
สบายดีอีกครั้ง
มือที่สี่แล้วแต่ว่ามือเด็กก็บ่ได้เป็นมือดอกไม่ได้การได้
แม่นไปเฮ็ดเวียกเนาะทุกคน นี่แถวนี้ก็แม่นเรียบร้อยหมดแล้ว ว้า
ยังไงเดียว
น้อยเดียวเนาะเหลืออีกประมาณ2-3แผ่นเนาะ
นั่นแหละ
เออ
หลังคาใกล้จะสำเร็จแล้ว
แมน
ฝนสิบ่ตกทำฝนสิบ่ตกอันน่ะถือกันน้องดีแล้วบัดนี้นะ ใกล้สิแล้วแล้วเนาะทุกคนเนาะ
แมนก็ใกล้สิแล้วแล้วแถวนี้ก็ได้สิมางออกเลยเนาะแถวนี้เนาะ
นั่นแหละ ก็
นี่น้องด้า <laughs> กับเป็ดกับไก่
ก็ขอบใจเด้อทุกอันน่ะ FC น้องดีมน้องด้าที่ว่า ช่วย ประกอบส่วน <laughs> ประกอบส่วนสนับสนุน อันน่ะ
กระเบื้อง
กระเบื้องเนาะกระเบื้องแล้วก็หลังคา
ไม้พร้อม
กระเบื้องแล้วก็ไม้ อันน่ะที่ว่าอีดูสงสารน้องดีม <laughs> น้องด้า
แม่น อันส่วนอันคน
ใจละลายเนาะอันน่ะ FC ใจดีผู้ใหญ่ใจดีทุกคน
แม่นสร้างที่แม่นพอแล้วเฮ็ดเองหมดเลยนี่ทุกคนสีมือพอแล้วการอันปูกระเบื้องก็สิประมาณนี้ก็ใส่ได้อยู่นะทุกคนเนาะ
บ่งามก็จำเป็นเอา
เบิ่งพอแล้วอยู่สูงสูง
คือว่าได้อันน่ะประหยัดอันน่ะ รายจ่ายแล้วนี่
แม่นถ้าจ้างสร้างก็หมดหลายเติบเลยเนาะ
เออจ้างสร้างก็แพงนะ
เอาค่าสร้างให้มาซื้อวัสดุเฮ็ดถึงลูกก็สิได้หลายเติมเนาะ
อ่ะสุดต่อกันสิค่ำละ
โดยสืบต่อ
นี่ว่าจังไหม
โอเคทุกคนซึ่งคลิปนี้น้องดีมก็สิขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนจังไหนก็ฝากทุกคนดูโฆษณาให้น้องดีมกับน้องด้าด้วยนะคะจังไหนก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดีมกับน้องด้าแต่ต้นจนจบจบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องด้าคลิปต่อๆไป และที่สำคัญก็อย่าลืมกด <laughs> เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีมน้องด้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกัน
สวัสดีเด้อนะ อันนี้แล้วสำเร็จหลังคาเนาะต่อไปก็สิแม่นงานก่องานโบกแล้วก็งานเทพื้นตูกะโลเนาะปูกระเบื้องแล้วปูกะโล
ประตูนี่อันยังบ่ฮู้เลยว่าสิใส่ด้วยคนแล้วเสียดอีกเนาะ ทุกคนบ๊ายบาย